เริ่มเกมครับบ้านใหม่ <laughs> บ้านใหม่สามัคคีทีมบีครับ ทักทายเลยครับ มันแน่นอนครับสดๆเนี่ยให้ไปทางบ้านใหม่สามัคคีบีเลยครับ ส่วนตัวเก่าๆหลายๆคนเนี่ย ตามางนะครับ ชูบูครับยัดมาตรงๆที่ ชุบบอยครับไม่ได้เห็นนานแล้วครับสามสิบหกของตะมาง จุ่มไกลๆมาแล้วควบไปกับชู ว่านี่ก็ตัวเก่าอีกหนึ่ง คนนะครับเจ้า นนทชัยครับหมายเลขสิบสี่ของตะมาง ยกมาลูกนี้ของบ้านใหม่ จะวันเล่ด้วยขวาครับเขี่ยทิ้งไปก่อนครับตะมาง แล้วเช็ดลูกนี้มาตรงกลางยัง เป็นเตะมุมต่อเนื่องครับของทางด้านทีมงานบ้านใหม่สามัคคีครับทีมบีครับ เปิดมาหม่งทิ้งครับหมายเลขหกนี่ก็ผู้ใหญ่พัดนะครับจอมเก่าอีกหนึ่งทีมครับ ยกกลับมาลูกนี้เรามีเจ้าบอยครับมีความเร็วประมาทไม่ได้ครับสามสิบหกนี่ของตะมางแล้วบอลบอลทุ่มครับของทางด้านผู้ใหญ่พัดออกมาที่ เจ้าตอมดีหลกครับ ตัวคลาสสิกอีกหนึ่งคนครับยี่สิบสี่ของตะมางเนี่ยครับ รวมตัวเก่าๆกลับมาเล่นนะครับรายการนี้จะได้เห็นหลายๆคนเลยครับ ผลทุ่มครับของเจ้าเก้าครับบ้านใหม่สามัคคีบี ทุ่มยาวมาด้านหน้าครับแล้วพักบอลลงได้ ฟาวครับลูกนี้
ทำเบอร์เงี้ยร้านทำเสื้อเนี่ยมองอยู่นี่ นะ เออแบบไฟขาวอะขาวโอ้น่าจะตัดไปเลย ทำขอบอะสีขาวทำขอบ ขอบมันยังดำอะ ทำสีแบบสีที่ทำดีอะ
อยู่ที่เจ้าเก้า ยกมาลูกนี้ไม่ผ่านทีมงานตำมางครับ
ไปแล้วไปแล้วขึ้นอย่างเร็วด้วย
แล้วโยกมาลูกนี้เคลียร์ทิ้งเอาเฮ้ยแล้วลูกนี้มาไม่ดีครับผู้รักษาประตูของบ้านใหม่สามัคคีโอ้ยังดีบอลมันไม่ตรงกรอบแล้วครับแล้วตั้งเกมกันใหม่ครับที่ เอาแล้ว ช้าช้าไม่ได้ครับตะมังนี่เข้าเพจเร็วอยู่แล้วครับดูที่เจ้าเก้าครับบ้านใหม่สามัคคีทีมบีแทงมาที่ขวาโยกกลับมาตัดมาตรงกลางพลิกได้ไหมบ้านใหม่สามัคคี แล้ว ยังไม่เคลียร์ทิ้งครับหมายเลขเจ็ดของตะมัง แล้วก็ได้ฟาวครับลูกนี้เห็นว่าไม่ได้เปรียบครับ
แม่สารจักรพงศ์นะครับ ดูนะ
บอลอยู่ที่เจ้า นนทชัยครับ นนทชัยยกยาวๆมาลูกนี้ก็ ล้นออกหลังไป บอลอยู่ที่ผู้รักษาประตูครับของบ้านใหม่สามัคคีบีครับ จุ่มมาลูกนี้เอาบอลลงครับที่เจ้าจักรพงศ์จักรพงศ์ทาง ได้ไหมมีเหนียวนิดนึงแล้วให้มาที่ ผู้เล่นของบ้านใหม่โอ้โหตันลูกนี้หล่นไปครับว่าต้องตัดเกมก่อนแล้วครับยี่สิบสี่ครับจะต้อมดิลก อยู่ที่ฟรีคิกเจ้าก้าวครับ ขวาหนักๆของเจ้าก้าวดิแล้วเปลี่ยนมาลูกนี้โยกเข้าขวาสี่สิบเจ็ดของเข้าสายสายก็ต้องสายแล้วว่าแล้วสายทิ้งยังไม่ได้ครับอยู่ที่ ผู้ใหญ่พัดเอาแล้วให้ปาไม่ดีโอ้โหตันลงไปลูกนี้ยังไม่ต้องกรอบเลยครับ แล้ว มามีสัญญาณนกหวีดขึ้นมาแล้วครับว่าได้ฟาวล์แล้วครับทางด้านทีมงานตะมาง วันของชุบูครับยกยาวๆมาหน้าประตูลูกนี้รับสบายครับ แฟนคลับเพียบเลยครับแค่รับบอลเสียงกรี๊ดเต็มสนามผู้รักษาประตูของบ้านใหม่ อยู่ที่ผู้ใหญ่พัดครับหมายเลขหกครับ มองเพื่อนแล้วทุ่มมาที่ชุบบอยพลิกได้ไหม <laughs> ยังไม่มีโอกาสได้พลิกครับชุบบอยครับหน้าเป้าของทางด้านทีมงานตะมาง ที่ผู้ใหญ่พัด ทุ่มไปตรงกลางเจ้ามอสปฏิภาณไม่เอาบอลลงมันห่างตัวไปแล้วก็เสียวเป็นลูกฟาวเลยครับ <laughs> ยกเปลี่ยนมาทางขวา โอ้ก็ยังทำอะไรไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันครับบ้านใหม่สามัคคีบีครับ สูสีครับทั้งสองทีมครับ สดสดนั้นก็บ้านใหม่สามัคคีบีครับรวมดาราทีมเก่านี่ก็ตามางนี่เลยครับ เอาแล้วบอลหล่นมาที่บ้านใหม่อุ้ยสับมาบอลมันไม่เชื่องเท้าแล้วดูครับแกะเพจออกมาได้ไหมตามางโยกของเจ้าต้อมเจ้าทอมต้องดึงจังหวะรอแล้วม้วนมาที่นนทชัยเจ้าหมา มองเพื่อนแล้วโยกยาวๆไปข้างหน้าเจ้าเก้า โมงทิ้งมาก่อนครับดูที่สี่สิบเจ็ดครับของทางด้านบ้านใหม่ แล้วโยกไปทางขวาโอ้โหจะตบกลับมาแม่ไม่โดนบอลซะแล้วครับ แล้วโอ้โหแล้วนี่นะครับมันบอลมันสูสีครับ อยู่ที่ ผู้ใหญ่พัดนะครับ ออกมาที่จุงหมาครับนนทชัย เปลี่ยนมาทางขวาครับหมายเลขหกแล้วยกยาวเปลี่ยนปิดไปที่เจ้าบอยมา แล้วตบกลับมาจะให้เจ้ามอสเจ้ามอสโยกไปทางซ้ายซ้ายได้ไหมโยกกลับมาตรงกลางแล้วขวาลูกนี้โอ้โหโดนพวกเดียวกันเองเลยครับ แล้วเปลี่ยนมาทางขวาสวยด้วยครับลูกนี้ของบ้านใหม่สามัคคีบีพาบอลจี้หนีมาทางขวาขวาตบกลับมาแล้วโอ้โหเคลียร์ทิ้งก่อนครับเจ้ามอส ปล่อยให้สวนเร็วก็ไม่ดีแล้วครับ ว่าต้องตัดเกมกันครับทางด้านตะมางแล้วเป็นเจ้ากนกโชติครับของทางด้านบ้านใหม่สามัคคีบีทุ่มมาได้มงไหมโอ้โหมงเคลียร์ทิ้งออกไปก่อนครับทางด้านทีมงานตะมางครับโดยผู้ใหญ่พัดเลยครับ ดูบอลทุ่มเข้าไปตรงกลางครับทุ่มยัดไปก็ตบมุมโขงลูกนี้ก็หล่นออกไปอีกครับ ยังได้ครับยังครองบอลได้ที่เจ้ากนกโชติครับซ้ายยกมาก็ปล่อยออกหลังไปโอ้โห ว้าวบุกชุดเมื่อสักครู่ได้ลุ้นเลยทีเดียวครับบ้านใหม่สามัคคี ชีกบัวพิสิทธิ์ครับ โยกยาวๆไป งงทิ้งกลับมาตรงกลางเอาบอลลงได้แล้วเปลี่ยนกลับมาตรงกลางดูครับที่เจ้าต้อมดีหลกให้เร็วๆลูกนี้ของเจ้ามอสยังไม่ได้เจ้า ต้อมครองบอลไม่ได้เปลี่ยนกลับมาตรงกลางบิดออกมาทางขวาของผู้ใหญ่ทัดลูกนี้โอ้โห กดไม่ลงก็ไม่ตรงกรอบเลยครับว่ายังไม่ได้ประตูขึ้นนำครับตะมาง บอลจากหน้าประตูครับของทางด้านทีมงานบ้านใหม่สามัคคีทีบีครับ มองเพื่อนแล้วโยกมาโดนไม่ดีเลยครับจังหวะนี้แล้วเจ้าต้อมก็ทำไม่ดีเหมือนกันเลยครับมา ยี่สิบเก้าครับทุ่มมาพลิกได้ไหมลูกนี้โอ้โหต้องสื่อสารกันดีๆนะครับแหมเจ้าพอสยังไม่ทันมองบอลเลยครับดูครับยังได้บอลแล้วดึงช้าแล้วครับเฉาะมาไม่ผ่านเจ้าเก้าครับลูกแบบนี้เก็บกินเลยครับเจ้าเก้า
เก้าเจ็ดสามบตเจ็ดเก้าเจ็ดสามพี่ ดีแม็กตอนเดียว บต เจ็ดเก้าเจ็ดสาม
ประชาสัมพันธ์ครับบตเจ็ดเก้าเจ็ดสามครับ รถของท่านเกิดอุบัติเหตุครับโดนชนแหลกหมดแล้วครับไปที่รถเลยครับ <laughs> อ๋อไม่แหลกนะครับโดนนิดเดียวครับ <laughs> รีบไปที่รถเลยครับถ้าไม่ด่วนพี่เข้าไปแล้วนะครับ
บตเจ็ดเก้าเจ็ดสาม
บตเจ็ดเก้าเจ็ดสามครับ ไปที่รถเลยครับเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับนิดเดียวครับ ซ้ายทั้งแถบครับ แซวเล่นนะครับ ไปดูครับที่รถของท่านครับบตเจ็ดเก้าเจ็ดสามครับแล้วมาชมเกมกันต่อจังหวะนี้ของตะมางไม่ล้นมาถึงบ้านใหม่สามัคคีปล่อยรับสบายออกมาทางขวาครับขวาตัวเล็กๆของบ้านใหม่โยกกลับมาตรงกลางมองเพื่อนแล้วเฮ้ยไม่มีใคร จะขอข้ามมาทางซ้ายก็โอ้โห ว่าช้าเลยครับ อยู่ทุ่มมาตรงกลางยี่สิบเก้าเอาบอลลงสวยครับของบ้านใหม่สามัคคีบีตกกลับมาแล้วแย่งกันเสียงไม่ให้กันแล้วโดนสวนมาจังหวะนี้ของตะมังโยกก็โยกกลับมาทางซ้ายจี้หนีมาทางจุ๊บบอลตกกลับมาตรงกลางใส่ขวาครับหลับสบายครับมา ไม่หลุดตัวเลยกินเกยากเป็นไงผู้สอบตูบ้านใหม่สามัคคี จุมมาทิพย์หมายเลขหกโอ้โห ให้ไม่ดีบอกพี่ให้ผมลูกนี้เอา กุญแจมอไซค์มาด้วย
เด็กอ่อนตัวในเด็กอ่อนตัวในมึงอ่ะ นี่ของจริงนี่อยู่ไกลไหนๆก็มา นี่เห็นป่ะ ฮะ ไม่ยอมให้เข้าแก๊งอ่ะ ให้ปาร์คซัดก่อนดิ เปิดก่อนกลัวไม่ตื่น เดี๋ยวมันหลับ
ดูบอลยาวๆของเจ้าหมาครับนนทชัยยกยาวๆปังเคลียร์ทิ้งเลยครับมาเจ้าเก้าโอ้โห
เสมออยู่ เสมออยู่
แล้วหมดครึ่งเวลาแรกครับ ยังเสมอกันอยู่ครับ
น้ำไม่ได้ไม่ได้ขึ้นเวลาใช่ไหม น้ำได้ไลฟ์สด
ทางด้านทีมงานตำมางกับบ้านใหม่สามัคคีทีมบีครับยังเสมอกันอยู่ครับค่อนข้างที่จะสูสีกันเลยทีเดียวครับคู่นี้ครับ
แต่ผมไปก่อนอย่างเงี้ยเดี๋ยวเนี่ย จอยอ่ะ เดี๋ยวไปก่อนในบ้านมันมาเล่น
ถึงสั้นมาที่เจ้าต้อม ดีลงครับมาที่ผู้ใหญ่พัดครับ ไปกลับมาที่เจ้าหมาครับจอมเก่าครับด้านหลังครับลงไปแล้วครับเจ้าบ๊อบห้านาทีครับไม่เกินห้านาทีครับเปลี่ยนออกแน่นอนครับเจ้าบ๊อบครับมา โอ้ อบตแสนตุ้งครับ เอ็กแสนตุ้งสุดล้อบายพี่นัทครับมาเช็คเอกสารด้วยครับ แล้ว พนมพริกทีมบีครับ มาด้วยครับ ดูครับเป็นลูกเต็มมุมครับของทางด้านทีมงานบ้านใหม่สามัคคีบียัดมาลูกนี้ก็โอ้โหเพื่อนโขกไม่ถึงครับว่า โอ้ตามางทำเป็นเล่นไปนะครับ <laughs> ยุบไม่ได้ครับเจอเด็กสดๆนี่มันบดอยู่นะครับ เจ้ากนกโชติครับยังตามมาแก้ไขแล้วใส่ขวาลูกนี้กดไม่ลงครับ <laughs> มาเริ่มเกมในครึ่งเวลาหลังเนี่ยก็กลับมาเป็นทางด้านบ้านใหม่สามัคคีทีมบีครับ ฝ่ายของบอลเข้าใส่แล้วครับ วันทุ่มของตะมาง ย้อนกลับมาที่จุมมานนทชัยออกมาที่ ผู้ใหญ่พัฒน์ ย้อนกลับมาที่ นนทชัยอีกครั้งครับ ค่อยๆลำเลียงบอลครับเคาะหาช่องหาเหลี่ยมทำแล้วครับตามางโยกหนีเจ้ามอสโอ้โห วันนี้ยังไม่ได้พลิกเลยครับเจ้ามอสปฏิภาณครับสิบเอ็ดของตามางทุ่มมาที่เจ้าบอยครับ ไม่ผ่านเจ้าเก้าครับบ้านใหม่สามัคคีบี อุมาดีทีเดียวเลยครับบ้านใหม่สามัคคีครับ โอ้โห ทุ่มมาที่ เจ้าปฏิภาณเอาบอลลงไปดีดูโยกหนีมาแล้วดูบอลส่วนของบ้านใหม่เฮ้ยให้เสียงว่าปล่อยกูมาไม่ปล่อยลูกนี้แล้วยังได้ของบอลไม้บ้านใหม่สามัคคี โดนสะกิดล้มไปแล้วครับขอโทษกันไปก็ไม่มีอะไรแล้วครับนั่นแหละครับน้ำใจนักกีฬาครับ
แล้วก็มาขอโทษเขา
สิบเก้าเล่นเร็วมาทางขวาลูกนี้กระดกช่อใส่ขวาโอ้โหข้ามขานไปนิดเดียวนะครับว่า ขวาลูกนี้ครับ ได้ลุ้นเลยครับขวาของกนกโชติ บอลทุ่มของบ้านใหม่ครับ ยกมาที่ยี่สิบเก้าเอาบอลลงสวยครับโยกกลับมาตรงกลางอู้แล้วของไปซ้ายแล้วเป็นบอลได้เปรียบกรรมการส่งสัญญาณได้เปรียบได้เปรียบไหมเพื่อนยังนอนอยู่ ไม่ลุกกันเรื่องของมันเลยครับโอ้โหจะบุกเลยยังไม่ลุกอีกแล้วดูบอลตรงกลางยี่สิบเก้าลุกขึ้นมาเล่นได้ออกมาที่เจ้าเก้านี่แหละครับยังมีความเก่าเอาตัวรอดมาได้เจ้าเก้าแล้วดูบ้านใหม่สามัคคีทีมบีครับโยกกลับมาทางซ้ายสายปาดกลับมาตรงกลางโยกใส่ขวาลูกนี้โอ้โห โดนจนบอลนะครับพุ่งบล็อกได้เฮ้ยแล้วเจ้าเก้า บอกแล้วไปเที่ยวแต่จันทร์ครับว่า กลางค่ำกลางคืนไม่นอนครับ ออกบอลมาไม่ดีดูเจ้าป๊อปใส่ขวาโอ้โห ขวาย้อยๆครับ รับใบเหลืองย้อนหลังไปเจ้าทอมดีลกครับว่า ยี่สิบสี่ ของตะมางครับรับใบเหลืองเป็นหนึ่งใบแล้วครับ ให้บอลสั้นมาที่บ้านใหม่สมุทรคีรีโยกกลับมาแล้วก็ ยังได้เป็นลูกทุ่มครับ
แล้วอบตอยู่ไหนหมดอะ โอ้บายบายไม่พาไง
อุ้ยยิงลูกนี้โอ้โห แล้วโยกโยกกลับมาที่ซ้ายทีนึงครับโอ้โหเรียกว่า โอ้ยิงบันเท้าเลยครับ ทางด้านทีมงานบ้านใหม่สามัคคีบี เอาแล้วครับความสดเริ่มเห็นผลครับ ต้องค่อยๆดึงจังหวะบ้างแล้วครับชุมมอนปฏิภาณไปออกมาทางขวาอุ้ยผู้ใหญ่พัดก็จับไม่ดีบอลลั่นลั่นมาใส่ขวาลูกนี้ของบ้านใหม่ว่า โอ้โหบุกแหลกแล้วครับบ้านใหม่สามัคคีวีครับมีช่องจังหวะโอ้โหจะเอาในเกมเลยครับ น้องเปลี่ยนตัวในกรอบนะครับ รอผู้เล่นสำรองออกมาแล้วค่อยลงไปนะครับ ต้องขอความร่วมมือด้วยครับทุกๆทีมนะครับ
ออกตรงไหนก็ได้เลย ออกตรงไหนออกตรงไหนก็ได้แต่เข้าในกรอบ
เวลาเข้าเข้าในกรอบเปลี่ยนตัวอ่ะเรามาดูจังหวะนี้ของเจ้าบอยก่อนนะครับสามสิบหกโยกใส่ขวาแล้วลูกนี้เฮ้ยแล้วมา ผู้สาประตูยังรับเอาไว้ได้นะครับในการเปลี่ยนตัวนั้นเปลี่ยนตรงกลางสนามนะครับ ตัวที่ออกนั้นออกตรงไหนก็ได้ครับแต่เวลาเข้านี่ต้องเข้าในเขตแล้วใส่ขวาลูกนี้โอ้โห ยังไม่ได้ครับว่ายี่สิบเก้าของบ้านใหม่สามัคคีบี คู่ขวาลูกนี้ครับผ่านหน้าประตูออกไปครับ
มอดมอดมอด มอด มอด
ยกยาวๆมาเจ้าบอยเอาบอลลงสวยลูกนี้ได้ไม้พีกเปลี่ยนย้ายมาแล้ว โขกลูกนี้ไม่ตรงกรอบเหมือนกันเลยครับ บอลอยู่ที่จุดเก้าครับยกยาวๆมาหน้าประตู ได้ไม้พลิกกลับมาตามมาเล่นเฮิร์ครับ เจ้าโบยังไว้ลายครับยังออกมารับได้อยู่ที่นนทชัยจังหวะครับของตะมาง ยกมาโขกทิ้งไปก่อนเลยครับ พิทยาครับหมายเลขหกของ บ้านใหม่แล้วดูเจ้าบอยตามน้ำไปลูกนี้โอ้โหกระตุกลูกนี้ก็ ข้ามออกหลังไปเลยครับ การโนกโชเปิดทางซ้ายครับ หล่นข้ามออกไปอีกครับว่าแต่ แล้วเป็นลูกตั้งเตะครับของทางด้านทีมงานตะมาง อยู่ที่เจ้าหมาครับนนทชัยนนทชัยมองแล้วยกมาลูกนี้เจ้าบอยโอ้โหดวลกับเจ้าก้าวครับลูกหลังสูสีเลยครับ แล้วดูเข้าซ้ายไม่มีจังหวะยิงกับสิบเจ็ดของตะมางลูกลูกนี้ก็ไม่ดีครับแล้วดูบอลสวนของบ้านใหม่สามัคคีทีมบี เปลี่ยนบิดออกมาทางซ้ายบ้างแล้วครับขึ้นมาที่เจ้า แล้วโยกซ้ายโอ้โห พุ่งมาเสียบบล็อกเอาไว้ก่อนครับชุหมาครับ ดูบ้านใหม่ขึงเกมบุกแล้วครับ ช่วงในครึ่งเวลาหลังแล้วครับเจ้าก้าวเรียกบอลมาตั้งกันใหม่ครับ เปลี่ยนช่องทำกันใหม่ครับยี่สิบเก้า ออกมาทางขวายี่สิบสองของบ้านใหม่ยาวเลยทีเดียวครับมา พิชยพงศ์ครับ กนกโชทุ่มเข้าไปแล้วลูกนี้ยังไงครับ โอเคครับห้านาทีพอดีครับ ห้านาทีเป๊ะๆเลยครับชุบอบครับ ที่ชมหมานนทชัย ยกมาลูกนี้ พักอกลงแต่มันห่างตัวไม่มีอะไรแล้วครับฟังผู้ตัดสินแล้วไม่ได้เปรียบแล้วครับ โอ้โหแล้วเป็นฟรีคิกจังหวะสำคัญเลยครับ ช่วงท้ายๆเกมแล้วครับ ของทางด้านทีมงานตะมางนะครับ โอ้เดี๋ยวดูครับเกมรับบ้านใหม่ครับ โอ้อยู่ที่บอลนั้นก็จอบฟรีคิกอีกคนนึงนะครับเจ้าดินหลกครับชุดต้อมครับจอมเก่าของทีมครับ ชุดต้อมปั่นโค้งไปไม่ผ่านบล็อกของชุดเก้าแล้วขวาก็ตกกลับมาก็ ไม่ตรงกรอบครับโอ้โหเจ้าบอย บ้านใหม่ไม่สนแล้วครับไม่อยากเสมอในเกมเหมือนกันครับยกยาวๆมาก็ไม่ผ่านผู้เล่นของตะมาง แล้วยังเอาบอลลงได้ครับยี่สิบเก้าของบ้านใหม่บ้านใหม่โยกกระดกก็มาตรงกลางย้อนกลับมาแล้วใส่ขวาก็ไม่ผ่านบล็อกอีกทีครับแล้วซ้ายโอ้โห ว่าผ่านหน้าประตูออกไปครับ โอ้ต้องดึงเวลาแล้วครับตะมางครับโอ้ช่วงท้ายๆนี่ยุบเหมือนกันเลยครับ อยู่ที่จุงหมานนทชัยยก ยาวป่าเจ้าก้าวมองเช็ดทิ้งแล้วยังไม่ดี ยังเป็นบอลทุ่มครับของทางด้านทีมงานบ้านใหม่สามัคคีบี บ้านใหม่ทีมบีทุ่มโดยจุดเก้าครับยี่สิบเอ็ดครับทุ่มมาที่ โยกโยกมาแล้วยัดมาตรงกลางพลิกได้ไหมเอาแล้วดูว่าเป็นบอลสวนของดีลกตะมาง ได้ไหมตรงกลางพาบอลไปโยกหนีมาทางขวามาหนีไม่ออกแล้วครับเจ้าต้อมดีลกครับ ทุ่มมาจังหวะนี้ของเจ้าบอยได้ไหมแล้ว รับเอาไว้ได้ครับบ้านใหม่บี ออกบอลเร็วเกวียงมาทีเด็ดแล้วครับหมายเลขหกมา ล่างบางๆเล็กๆครับแต่หัวใจไม่เล็กครับโอ้ต้องเคลียร์ทิ้งไปก่อนครับนนทชัยครับเอาชัวร์แล้วครับ ดูบอลทุ่มของบ้านใหม่สมคีบี ทุ่มสั้นๆมาโยกเข้าขวาลงปั่นมาลูกนี้ไม่ผ่านซ้ำอีกเอ้าเฮ้ยแล้วโอ้โห ซ้ำไม่ได้แล้วดูเจ้าก้าวปล่อยบอลตกเคลียร์ทิ้งไปก่อนแล้วครับเจ้าก้าว วันนี้ยืนหลังแน่นปึกเลยทีเดียวครับหลังบ้านใหม่สมคีบี โยกกลับมาทางซ้ายไม่ผ่านนนทชัยแล้วครับวันนี้งานชุกครับเจ้านนทชัยครับประการหลังของตะมางครับ ทุ่มเข้ามาตรงกลางแล้วโขกทิ้งออกไปอีกครับโอ้โห บ้านใหม่ครับไม่ยอมครับไม่อยากดวลด้วยจุดโทษนะครับโหม่งลูกนี้มามีมือนิดนึงแล้วครับ ออกได้เลยครับไม่เป็นไรครับออกได้แต่เข้าเข้าบริเวณ ที่ทำจุดไว้ให้นะครับบริเวณตรงกลางสนามครับ ออกตรงด้านข้างสนามตรงไหนก็ได้ครับ อยู่ช่วงท้ายๆแล้วครับยกไปลูกนี้ของเจ้ามาเฮ้ยแล้ว เรียบร้อย โอ้โห บทจะได้ได้ง่ายๆ แล้วทดเวลาบาดเจ็บสองนาทีครับคู่นี้ครับโอ้ช่วงทดเวลาแล้วนะครับ ถ่วงมากไม่ได้ก็จะโดนใบเหลืองนะเจ้าบูครับเก๋าอยู่แล้วครับเดินสายมาทั่วเหมือนกันครับเจ้าบูอภิสิทธิ์ครับ โอ้แล้วต่อมามาได้ประตูสำคัญนะครับช่วงท้ายช่วงทดเวลาบาดเจ็บเลยครับทดไปสองนาทีครับ ต้องเล่นจริงๆแล้วครับบ้านใหม่สามัคคี ยกยาวๆปาเช็ดลูกนี้ก็รับสบายครับโอ้โห รับเสร็จขอนอนแป๊บนะครับ พี่ชมพูอภิสิทธิ์ครับ มีสัญญาณจากผู้ตัดสินครับโยกยาวๆมาตกเก้าโขกทิ้งมาดูจังหวะเอาบอลลงของบ้านใหม่แย่งกันอยู่ตรงริมเส้นแล้วก็มาทำบอลลั่นไปเป็นบอลทุ่มครับของทางด้านบ้านใหม่บี บ้านใหม่สามัคคีบีทุ่มมาตอกส้นลูกนี้สวยแล้วใส่ขวามา มันปลายเท้าเลยครับ ต้องเร่งแล้วครับ เวลาเหลือน้อยครับบ้านใหม่สามัคคีบีทุ่มเข้าไปยัดไปข้างหน้าเจ้าบูแล้วลูกนี้มันเป็นการชาร์จประตูเลยครับ โอ้โห บอลนิ่งตรงจุดแล้วเล่นได้ครับจังหวะฟรีคิกครับของทุกๆลูกเลยครับยกยาวๆมา พักอกลงของเจ้าเก้าแม่ห่างตัวครับออกไปลูกนี้ไปบอลทุ่มของตะมางครับไปตรงได้ไหมโอ้ยวิ่งมากระโดดแปก็ไม่โดนแล้วสิบเจ็ดได้ไหมหมูเฉาะแล้วไปแล้วครับบ้านใหม่บีโยกมาทางขวาโอ้โห เล่งจังหวะไปเลยครับ ดูจังหวะแต่ จากหน้าประตูครับของเจ้านนทชัยชุมหมาครับจอมเก่าของทีมตะมางยกยาวๆมาได้มง ต้องมงทิ้งออกไปก่อนชุดเก้าครับ แล้วไม่ทันแล้วครับเป็นทางด้านทีมงานตะมางครับ เอาเฉือนเอาชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ คู่ต่อไปอบตแสนตุ้งเอ็กซ์แสนตุ้งศูนย์ล้อบายพี่นัทครับพบกับพนมพริกทีมบีครับสักครู่